อยากทำคลิปสอนทำอาหารลง YouTube แต่ถ่ายไม่เป็น เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการถ่ายคลิปสอนทำอาหารลง YouTube แบบง่ายๆครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด ขั้นตอนการทำคลิปสอนทำอาหารลง YouTube นะครับ ทั้งหมดมี 4 ขั้นตอนครับ โดยวันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากช่องคีโตง่ายๆ by น้าแจงครับผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับผมรบกวนน้าแจงแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้าแจงจากช่องคีโตง่ายๆ by น้าแจงนะคะ ทุกเมนูที่น้าแจงสอนนี้ต้องง่ายเท่านั้นค่ะ ถ้าดูวิดีโอของน้าแจงจบแล้วยังทำไม่ได้ มาเลยค่ะ เดี๋ยวน้าแจงจะจับมือทำให้เลย
นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับผมนะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างครับ ขั้นตอนที่1นะครับให้เราเอาอาหารหรือขนมเนี่ยที่เราทำเสร็จแล้วนะครับให้โชว์ตอนเริ่มต้นเลยนะครับเพื่อที่ว่าจะดึงคนดูเนี่ยให้ดูคลิปต่อไปครับ
วันนี้น้าแจงก็เลยจะมานำเสนอช็อกโกแลต fudge ค่ะ วิธีการทำง่ายมากๆเลยนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่2นะครับก็คือให้เราแนะนำส่วนผสมหรือวัตถุดิบในการทำอาหารครับผมโดยที่เรานะครับไม่จำเป็นจะต้องเห็นหน้าเราก็ได้นะครับผมเห็นแค่เฉพาะวัตถุดิบกับมือของเราก็ได้ครับ
ช็อกโกแลต fudge นี้เราใช้เนยแท้100 กรัม ครีมชีสอีก100 กรัม ช็อกโกแลตแท้ ผงช็อกโกแลตแท้นี้ใช้ 70 กรัม ถ้าใครชอบแบบให้มีรสชาติเข้มข้นลุ่มลึก แอบใส่ผงกาแฟไปด้วยก็ได้นะคะ
ขั้นตอนที่3นะครับก็คือให้เราเนี่ยครับทำการสาธิตทำให้ดูเห็นเลยนะซึ่งวิธีการถ่ายเนี่ยครับเราอาจจะถ่ายในมุมตรงๆอย่างนี้ลงมา 90 องศาแบบนี้ก็ได้โดยใช้ราวตากผ้าจากคลิปที่ผมเคยสอนนะครับก็ได้หรือว่าเราจะถ่ายมุมเอียงหน่อยอย่างนี้ก็ได้ครับผมนะโดยถ้าเราต้องการให้คลิปของเราเนี่ยดูดีมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นระหว่างที่เราทำไปเนี่ยเราควรจะมีการพูดพากย์ลงไปด้วยยกตัวอย่างเช่นตอนนี้กำลังผัดอยู่นะคะตอนนี้กำลังใส่ซีอิ๊วอยู่ใส่ถั่วอยู่นะครับผมถ้าพากย์เสียงลงไปคลิปจะดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
เริ่มด้วยการละลายเนยก่อนนะคะ ใช้ครีมชีสที่อุณหภูมิห้องนะคะ จะได้อ่อนตัวละลายเข้ากันได้ง่าย เสร็จแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตของเราลงไป เขาบอกว่าช็อกโกแลตเนี่ยกลิ่นจะเข้ากันดีกับ vanilla extract ใส่ vanilla extract ลงไปสัก1ช้อนชานะคะ ช็อกโกแลต fudge นี้นอกจากจะเป็นขนมของชาวคีโตแล้ว ยังเป็น fat bomb ได้ด้วยนะคะ จากนั้นก็นำลงใส่พิมพ์นะคะ จะเป็นพิมพ์รูปอะไรก็ได้
ขั้นตอนที่4ครับก็คือให้เรานะครับเอาขนมหรืออาหารที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยแหละนะเอามาโชว์ในคลิปพร้อมกับพูดเชิญชวนให้คนไปกดติดตามช่องของเราได้เลยครับ
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมทุกวิวเลยนะคะ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้พอจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างกับชาวคีโต ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอยากขอกำลังใจ กดติดตามให้กับคีโตง่ายๆ by น้าแจงด้วยนะคะ ขอให้มีสุขภาพดีค่ะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ
พี่น้องท่านไหนครับดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอะไรครับก็สามารถสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็จะเข้ามาตอบคำถามให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านไหนครับที่อยากจะรู้ว่าใช้อุปกรณ์อะไรในการถ่ายราวตากผ้าซื้อที่ไหนที่นี่สมาร์ทโฟนซื้อยังไงใช้อะไรบ้างก็สอบถามไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยครับผมจะเข้ามาแนะนำให้กับทุกท่านนะครับผมอย่าลืมครับอยากมียอดวิวและคนติดตามเยอะๆต้องลงมือเฮ็ดทุกวันนั่นเองครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับติดตามชมครับ ขอบคุณมากครับผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด